สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากฝนตก ฝนตกแห้งพี่น้องน้ำก็ท่วม ท่วมซอยครับนะ น้ำท่วมซอยพี่น้อง ฝนตกแห้งช่วงบ่ายสองครับ บ่ายสอง หลังจากเลิกงานมา ในซอยนี่น้ำก็ท่วมท่วมถนนเลยครับเนี่ย ท่วมมาจากถนนข้างนอก ในซอยศรีไทยนี่ก็ท่วมคักครับไป ออกไปซื้อกับข้าวพี่น้องได้พาขี่รถ ขี่รถ ไปเบิ้งครับ เบิ้งในซอย ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อ กับข้าว ท่วมคักได้พี่น้อง ครับ ตกชั่วโมงนึงครับเนี่ยฝน พี่น้องซอยหมองอยู่ครับซอยศรีไทย ตกชั่วโมงหนึ่งอันนี้ลดเราได้ครับเนี่ย ปกติหลายกว่านี้ครับ ช่วงบ่ายสองกว่าที่เขาบ่ายสามหลายกว่านี้นะครับอันนี้น้ำ เริ่มลดแล้ว ว่ามีเครื่อง เครื่องสูบน้ำพี่น้อง เครื่องไงอยู่ปากซอยครับ ตกชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง ศรีไทยครับเนี่ยศรีไทย ศรีไทย ตกชั่วโมงหนึ่งน้ำท่วมหลาย ออก ไปซื้อไก่พี่น้อง น้ำท่วม ท่วมคักท่วมแน่ ครับ ไก่สุกไปครับ นี่ครับพี่น้อง ตลาดน้ำศรีไทยครับ <laughs> ซื้อไก่โอ้ยน้ำเยอะครับ ตลาดน้ำศรีไทย เดี๋ยวไปซื้อเขาพี่น้อง รวมแค่คำ ซื้อเขาครับ เอาข้าวเจ็ดบาทสองห่อครับ เห็นแต่อยู่พัทยาพี่น้อง พัทยาน้ำท่วมแต่นี่นี่ อยู่ศรีไทยครับศรีไทยน้ำท่วม <laughs> มันอยู่ เราทำตลาดน้ำมาลดนะ พี่น้อง ทำตลาดน้ำ ตกชั่วโมงนึงครับเนี่ยท่วมเลย ขี่รถจากมาจากที่ทำงานเนี่ย ท่วมถนนเลยครับ ขี่มารถมอเตอร์ไซค์เกือบน็อกเกลือนแล้วครับเนี่ย พอระบายว่าท่านพี่น้องน้ำรอระบาย ท่วม ขยะลอย โอเคแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรแล้วครับ เล็กๆน้อยๆครับพี่น้องให้มาเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกน้ำท่วมครับ กรุงเทพฝนตกหนักพี่น้อง ตกชั่วโมงหนึ่ง เอาคลิปนี้เอาไว้สักนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ